เห็นบอกว่าวันนี้มันไปเจอเรื่องของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมในพื้นที่ด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนเทสาพัฒนายอดที่เพิ่มเติมอย่างที่บอกไปวันนี้เจอเพิ่มเนี่ยก็คือสองร่างที่ถูกส่งไปมอแต่วันนี้เองเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่เทสาพัฒนาเป็นชุมชนแถวแถวหาดใหญ่เนี่ยแหละฮะใกล้ๆกับคลองระบายน้ำรอหนึ่งซึ่งเห็นบอกว่าจากการสำรวจในพื้นที่เนี่ยอยู่ติดกับคลองแล้วก็มีน้ำกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ถูกท่วม เต็มพื้นที่นะฮะแล้วเห็นบอกว่าตรงจุดนี้เองเนี่ยพวกข้าวของต่างๆกระจัดกระจายกองอยู่เป็นแบบนี่คุณผู้ชมหลังจากน้ำลดนะ มันเป็นแบบนี้เลยและเห็นบอกระหว่างที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เองเนี่ยน่าจะมีการได้รับแจ้งใช่ไหมว่าไปเจอศพผู้หญิงเสียชีวิต
อืม ใช่ค่ะมีศพผู้หญิงเสียชีวิตนะคะเพราะว่าบ้านท่วมถึงชั้นสองนะคะผู้เสียชีวิตหญิงท่านนี้ค่ะเสียชีวิตลอยอยู่ใต้หลังคานะคะซึ่งลอยคออยู่ในน้ำสองวันแล้วน่าจะทนอุณหภูมิน้ำที่เย็นเยือกไม่ไหวก็เลยเสียชีวิตในบ้านตัวเองค่ะในบ้านนี้เห็นว่ามีคนแก่กับเด็กห้าคนรวมอยู่ด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ขับเรือแล้วก็ช่วยกันทุบหลังคาให้แตกจึงไปเจอว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ใต้หลังคาค่ะก็คือคุณรจนาสุวรรณชูอายุสามสิบสองปีนะคะซึ่งในบ้านที่เหลือนอกจากคุณรจนาผู้เสียชีวิตแล้วก็ยังมีทั้งคนแก่แล้วก็เด็กอยู่บนคานใต้หลังคาซึ่งกู้ภัยช่วยออกมาได้นะคะซึ่งล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ซอยเทพาพัฒนาสิบสามอำเภอหาดใหญ่นะคะบ้านหลังนี้ก็มีร่องรอยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นการทุบหลังคาเพื่อที่จะงัดเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมาผู้สื่อข่าวไปเจอกับยายไมค่ะเป็นยายของผู้ตายนะคะคุณรจนาแล้วก็มีลูกชายอีกสองคนของคุณรจนาผู้ตายค่ะบ้านนี้อยู่กันทั้งหมดห้าคนรวมผู้ตายนะคะยายไมเล่าว่าเราอยู่กันห้าคนมีการลากกระสอบข้าวสารอยู่เรื่อยขึ้นน้ำขึ้นอีกแล้วก็ลงไปอีกนะคะช่วยเหลือคนตายไม่ได้ค่ะเพราะว่าลอยคออยู่ข้างบนนะคะเขาพยายามที่จะช่วยด้วยการเอาไม้แทงทะลุหลังคาแต่ปรากฏมันไม่ได้ค่ะเอาลังตั้งขึ้นไปจะแทงอีกรอบคุณยายบอกยายก็ไม่มีแรงถึงขั้นต้องยกมือไหว้บนบานศาลกล่าวบอกอย่าให้ลูกตายจากน้ำท่วมเลยส่วนหลานสาวที่เกาะอยู่ข้างหน้าต่างนะคะก็ตกไปในน้ำก็น่าจะไม่มีแรงเกาะหน้าต่างค่ะเกาะอยู่สองวันน้ำเย็นมากกว่าจะมีคนข้างบ้านมาช่วยพร้อมกู้ภัยโทรศัพท์ก็หล่นหายอีก
ก็หลานก็เลยเสียชีวิตถูกไหม
อืม
อ้าวฟังเสียงหน่อยฮะ
วัวหลากลากถังข้าวสอบข้าวสารไปให้ให้ตั้งไว้เอาเขาไปขึ้น เอานั่งไม่รู้เหยียบน้ำท่วมอยู่แล้วเอาไปอีกแล้วโอ้ยตายตาย ช่วยคนเป็นคนตายไม่ได้ช่วยอยู่ข้างบน
อยู่บนคาเลยเหรอ
อยู่ข้างบนเลยก็ว่าจะเอาไม้เอาไม้เช่าทำทันแรงไงทะลุแล้วขึ้นหลังคา มันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไม่มีแรงจะแทงแล้ว เอาลังตั้งแล้วก็แทงขึ้นเลย
นี่คุณผู้ชมครับ อ่ะคุณผู้ชมแล้วกลับมาตรงนี้ฮะและเห็นบอกว่าเรื่องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับศพเพราะศพเนี่ยเจอกันตลอดเจอเรื่อยๆแล้วขนศพเนี่ยขนเข้าไปที่มอกู้ภัยเขาบอกก็ขนไปเป็นจำนวนมากแล้วขนไปเยอะด้วยคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้มีหนึ่งคนที่อยากจะออกมาเปิดเรื่องนี้แล้วจริงๆเปิดมาตั้งแต่นานแล้วแหละที่บอกว่าศพเป็นพันศพใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
บิ๊กโจ๊กฮะสุรเชษฐ์หักพานล่าสุดเห็นบอกมีการโพสต์ Facebook นี่เรียกร้องบอกจะขอเข้าไปนับศพในมหาโรงพยาบาลหาดใหญ่
ใช่ ค่ะ
ขออภัยโรงพยาบาลมอสงขลานครินทร์
หาดใหญ่ ค่ะ
บิ๊กโจ๊กเองเนี่ยมีการโพสต์บอกปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับถ้าจะให้ผมไปนับจำนวนร่างกี่โมงให้โทรแจ้งของโทรศัพท์ผมได้เลยโทรมาที่หมายเลขนี้พรุ่งนี้ผมจะเข้าหาดใหญ่ผมจะได้ไปนับจำนวนร่างผู้เสียชีวิตแล้วช่วยแถลงว่าจะแถลงแทนท่านด้วยนะ
อืม
ว่าที่ผมพูดเนี่ยมันผิดหรือมันถูกท่านพูดจริงหมดหรือเปล่าถ้าท่านเนี่ยทำไม่ได้จริงอย่าท้าเลยครับวันนี้ประชาชนเขาไม่เชื่อข้อมูลรัฐผมจะช่วยท่านทำความจริงให้ปรากฏครับและตัวเลขต่างๆจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นผมมีเจตนาที่ดีไม่ได้ทำลายใครแต่ผมแค่มีข้อมูลที่ต้องช่วยคนหาดใหญ่ให้ได้รับการปกป้องสิทธิ์แค่นั้นเอง คือวันนี้จริงๆเดี๋ยวเปิดสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กขึ้นมาหน่อยได้ไหมบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยวันนี้อยู่ที่กรุงเทพพรุ่งนี้จะไปหาดใหญ่โพสต์ก่อนไปเลย
ค่ะ
บอกศพอะผมขอเข้าไปนับได้ไหม
ค่ะ
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะให้ผมไปเมื่อไหร่โทรมาได้เลย และบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนจะเดินทางเห็นบอกว่าที่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะผมมีข้อมูลว่าศพมันน่าจะเกินพันรายแล้วที่ศพเกินพันรายเนี่ยเขากำลังมองว่าที่ต้องมีการเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะปกปิดหรือแม้กระทั่งลดจำนวนเนี่ยว่าไม่อยากให้ถึงพันเพราะมีใครบางคนหรือเปล่า จะถูกตั้งฉายาในอนาคตว่าเป็นบุคคลร้อยบุคคลพันศพ อ่ะลองฟังบิ๊กโจ๊กเอาเองแล้วกันนะ
มันมันไม่รู้จะพูดยังไงว่าทำไมนายกท่านถึงถึงใจดำแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ผมต้องถือว่าท่านใจดำมากนะท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีมหาดไทยคุมตำรวจ วันนี้ตำรวจก็ไม่มีข่าวมาดูแลประชาชน โจรขโมยเต็มไปหมดกู้ภัยเขาก็บอกว่า มีใบสั่งมาว่า อย่าพูดว่าศพเกินร้อย แล้วศพที่อยู่ข้างในเนี่ยอย่าเข้าไปเก็บ นะวันนี้ผมถึงถึงบอกว่าที่ผมต้องออกมาพูดแรงๆแบบนี้เพราะผมรู้ว่าเนื่องจากผมเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผมรู้ว่า ท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ นะครับนะ เพราะนั้นประชาชนเขาอาจจะไม่ได้คิดไกลแบบผมแต่ผมรู้ว่า ท่านกำลังกดตัวเลขอยู่เพื่ออะไร นะครับเพื่อการเมืองนะเพื่อเอ่อเงินสองล้าน อย่าลืมนะครับพันศพก็ต้องจ่ายเงินสองพันล้านมันเยอะ นะครับอ่าเยอะไม่ไม่เท่าเรื่องการเมือง นะการเมืองมันจะเป็นคำว่านายกพันศพ อันนี้ท่านรับไม่ได้ รับไม่ได้วันนี้ยังไงก็ต้องรับ นะวันนี้ผมก็จะไม่เห็นนายกรัฐมนตรีขอโทษประชาชนนะ ท่านเดินไปท่านก็ขอโทษไปเดินไปขอโทษไปมันไม่ใช่การขอโทษมันเป็นการขอไปทีนะท่านต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวชัดเจนแล้วขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็เปิดข้อมูลให้ชัด วันนี้นายกไม่ลงมาเปิดเองไม่มีใครกล้าเปิดหรอกนะเพราะเขากลัวท่านหมดอะนะครับคือ
อ่ะเปิดบิ๊กโจ๊กเต็มจอหน่อยเอาโพสต์บิ๊กโจ๊กก็ได้ฮะบิ๊กโจ๊กที่โพสต์เอาไว้บอกว่าพรุ่งนี้จะไป
หาดใหญ่
หาดใหญ่แล้วก็บอกว่าจะไปนับจำนวนศพก็เห็นบอกเหมือนพูดทำนองว่าเมื่อไหร่อ่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขโทรหาผมได้เลยนะผมพร้อมจะไปที่โรงพยาบาลแล้วผมจะไปนับจำนวนเลยว่าเอ๊ะเนี่ย ศพมีจริงไหมไอ้ที่บอกว่ามีเท่าไหร่เจ็ดสิบกว่าใช่ไหมจากน้ำท่วมอยากจะไปเห็นอยากจะไปดูรายชื่อแต่บิ๊กโจ๊กยืนยันบอกมันมีใบสั่งนะ มีใครบางคนหรือเปล่า ที่ไม่อยากจะถูกตั้งฉายาว่าเป็นพันศพ หรือแม้กระทั่งร้อยศพก็ไม่อยากมีใช่ไหมก็เลยตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่า อันเนี้ยต้องรอบิ๊กโจ๊กแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ว่าสุดท้ายเขาจะนัดกันเมื่อไหร่และจะยอมเปิดไหมล่ะ แต่อันนึงเห็นบอกว่าพี่เมย์กังวลเหรอเรื่องบิ๊กโจ๊ก
กังวลนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กจะต้องมารายการคนดังนั่งเคลียร์ตอนบ่ายสองนะคะคิดว่าบิ๊กโจ๊กต้องมารายการคนดังนั่งเคลียร์ก่อนแหละถึงจะลงหาดใหญ่พรุ่งนี้
อ้าว ครับ พรุ่งนี้ผมจะไปหาดใหญ่
เห็นสะดุ้งเหมือนกันนะเมื่อกี้เห็น
บิ๊กโจ๊กบอกพรุ่งนี้ผมจะเข้าหาดใหญ่อ๋อหรืออย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไม่มีคนโทรหาท่านไง
ใคร
กระทรวงยังไม่โทรหาหรือเปล่าพอยังไม่โทรหาก็ยังไม่ไปนับไงพอยังไม่ไปนับก็อาจจะมารายการได้
อ๋อ อ่า แล้วก็ไปไฟเดนไปเย็นไฟเย็น
อย่างนั้นหรือไม่
ตกลงท่านรองโจ๊กพรุ่งนี้มารายการก่อนแล้วก็ไปหาดใหญ่ไฟเย็นนะคะ
อ่ะกลับมาคุณผู้ชมฮะอันนี้กรณีบิ๊กโจ๊กที่บอกว่ามันมีมากกว่านั้นแล้วมันมีใบสั่งและอยากจะท้าเลยผมขอเปิดได้ไหมจะไปนับปริมาณศพเองจำนวนศพเองว่าเท่าไหร่จริงๆไม่มีใครอยากให้ศพมียอดที่สูงนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่า ถ้ามันมีข้อมูลแบบที่บิ๊กโจ๊กว่าจริงๆคือ คุมปริมาณเอาไว้ไม่ให้ยอดมันสูงไม่ให้ยอดมันเกิน อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเพราะมันมีผลเรื่องเงินเยียวยาถ้าต้องจ่ายสองล้านคนที่เขาเสียชีวิตเขาบอกสองล้านก็ไม่พอเขาหรอกแต่ก็ต้องควรได้เนื่องจากว่าเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ถ้าเกิดว่ามีการคุมล่ะแล้วถ้าคุมแล้วคนที่เกินไปแล้วใครจะจ่ายอ่ะถูกไหมอ่ะกลับมาคุณผู้ชมฮะไปดูบรรยากาศในพื้นที่สดๆกันหน่อยได้ไหมฮะสามทุ่มสิบสองนาทีวันนี้เห็นบอกส้มวิภาพันธ์อยู่ในพื้นที่อยู่ในหาดใหญ่นี่แหละโชคสมานซอยหนึ่งคุณผู้ชมจุดนี้เห็นบอกยังไม่มีการปล่อยกระแสไฟฟ้าข่าวก่อนหน้านี้บอกเริ่มมีการปล่อยแล้วบางจุดถ้าผมจำเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะที่มีการปล่อยกระแสไฟฟ้าและจ่ายน้ำประปาแต่ณจุดนี้เห็นบอกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนถึงปัจจุบันนี้สิบวันเต็มๆอยู่ในความมืดไม่มีน้ำไม่มีไฟแล้วเขาอยู่กันยังไงอะ
อืม
ติดตามรายงานสดจากส้มวิภาพันธ์เลยครับ
คุณผู้ชมคะท่ามกลางบรรยากาศความมืดหลายพื้นที่อาจจะมีกระแสไฟฟ้าใช้แล้วแต่จุดที่ดิฉันยืนอยู่คือพื้นที่ซอยโชคสมานหนึ่งตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ไม่มีน้ำประปาใช้รวมถึงไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ทำให้บรรยากาศด้านหลังของดิฉันขณะนี้ค่อนข้างมืดสนิทประชาชนหลายคนในพื้นที่ได้มีการใช้แบตเตอรี่สำรองในการใช้ไฟฟ้ารวมถึงมีการจุดเทียนเพื่อส่องสว่างในการดำเนินชีวิตค่ะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวได้ไปสำรวจบริเวณพื้นที่ซอยโชคสมานหนึ่งพบว่าบริเวณซอยดังกล่าวยังคงไม่มีการปล่อยกระแสไฟฟ้าและไม่มีน้ำประปาใช้ตั้งแต่มวลน้ำเข้าท่วมพื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนกระทั่งถึงวันนี้เข้าสู่วันที่ สิบ แล้วทำให้ประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในบ้านต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากต้องอาศัยความสว่างจากแสงเทียนรวมถึงสภาพความเป็นอยู่ภายในหมู่บ้านที่ยังคงเห็นว่าตลอดสองข้างทางซ้ายขวาภายในซอยดังกล่าวเต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพังและขยะที่ยังคงรอทำการความทำความสะอาดทำให้เริ่มมีกลิ่นเหม็นโชยตามลมอยู่เป็นระยะขณะที่ทีมข่าวได้ไปสำรวจพื้นที่ได้พบกับครอบครัวของคุณกนกวรรณอินทศรที่กำลังนั่งรับประทานอาหารกับครอบครัวใต้แสงเทียนในค่ำคืนนี้โดยเมนูวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆมีทั้งเมนูหมูทอดและข้าวไข่เจียวที่ต้องนั่งล้อมวงทานอาหารพร้อมกับครอบครัว ห้าถึงหก คนโดยคุณกนกวรรณยังเล่าถึงความยากลำบากให้กับทีมข่าวฟังอีกว่าตั้งแต่ช่วงที่ระดับน้ำเพิ่มสูงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนและสูงขึ้นเรื่อยๆระดับ สี่ถึงห้า เมตรจนถึงช่วงชั้นสองของบ้านทำให้เธอและพ่อซึ่งป่วยเป็นผู้พิการหนีตายขึ้นชั้นสองของบ้านไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือเลยซึ่งระดับน้ำค่อนข้างสูงมากจนกระทั่งช่วงน้ำลดตนเองเพิ่งได้รับความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากต่างจังหวัดที่เข้ามาในพื้นที่โดยขณะนี้ยังไม่เห็นทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่หรือหน่วยงานของเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามาช่วยเหลือแต่อย่างใดขณะเดียวกันตอนนี้ก็ไม่มีกระแสไฟใช้นานกว่าสิบวันแล้วน้ำประปาก็ไม่ไหลข้าวของพังเสียหายทั้งหมดขณะเสื้อผ้าที่เธอจะสวมใส่ก็ต้องขอยืมจากเพื่อนบ้านพร้อมยังตั้งคำถามฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนว่าเหตุใดการเยียวยาถึงต้องให้ชาวบ้านยุ่งยากทั้งการเตรียมเอกสารกำหนดระยะเวลาเหตุใดถึงไม่มาตั้งจุดบริการในแต่ละพื้นที่เพราะประชาชนนั้นใช้ชีวิตอย่างยากลำบากยังต้องมาทำเรื่องยื่นเอกสารในการเยียวยาหลายขั้นตอนรวมถึงช่วยมาเก็บขยะที่เกลื่อนหน้าบ้านเพราะตอนนี้ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลประชาชนหลังจากน้ำลดเลยเราไปฟังเสียงของคุณกนกวรรณกันค่ะ
ก็เหมือนกับว่าถามว่า <coughs> การการเงินเยียวยาเนี่ยเขาบอกว่าให้แจ้งภายในวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ถามว่าหนึ่งถึงสี่เนี่ยน้ำไฟยังอยู่อย่างเงี้ยไฟยังไม่มาเลยน้ำก็ยังไม่มาบ้านก็ยังไม่ได้ล้าง แล้วจะจะต้องให้แบบกะเวลารีบแจ้งไปเพื่ออะไรอ่ะอ่าจะกะเวลาเพื่ออะไรว่าสี่วันนี้คุณจะต้องมาจัดการให้เรียบร้อยก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่า ว่าทำไมจะต้องยุ่งยากขนาดนั้นต้องให้เราไปนั่งเข้าคิว เพื่อที่จะไปยื่นเอกสารแทนที่ว่าทำไมเขาไม่มาตั้งศูนย์สักจุดหนึ่งอ่าให้เรา มายื่นใกล้ๆเนี่ยเราไม่ต้องหอบสังขารกันดูแต่ละคนว่า มันลำบากขนาดไหนบ้านก็ต้องล้างน้ำก็ยังไม่มาไฟก็ไม่มีอ่า มากๆสุดๆเลยปีนี้ หนักสุดๆเพราะว่าหมดทุกสิ่งอย่างแม้แต่เสื้อผ้าก็ยังไม่ได้มา เออ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ทีมข่าวก็ยังคงได้รับรายงานว่าในพื้นที่เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาไฟฟ้าก็เริ่มกลับเข้ามาใช้ในพื้นที่ได้แล้วแต่ในพื้นที่ที่จุดที่ดิฉันยืนอยู่ยังคงรอการปล่อยกระแสไฟฟ้านานกว่าสิบวันแล้วอย่างไรก็ตามในค่ำคืนนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่อสก็ยังมีการลาดตระเวนในการดูแลทรัพย์สินให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าเข้าเนื่องจากประชาชนยังมีการอพยพอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะขอบคุณน้องส้มด้วยกลับมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตตัดสลับอารมณ์กันบ้างนะวันนี้เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนไฟยังไม่มีน้ำยังไม่มาแล้วสิบวันนะเขานอนกันยังไงอยู่กับเทียนถูกไหมใครมีแก๊สก็ทำอาหารได้แต่ถ้าไม่มีล่ะไฟฟ้ามันตัดหมด
ค่ะ